สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ ก็จะได้เอาเด่น ล่างสองตัว มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องแล้วก็น่าจะพอเห็นบ้างนะครับ สูตรนี้นะครับ วิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนมากจะมาเป็นหลักสิบนะครับ พี่น้องส่วนมากจะมาเป็นหลักสิบนะครับนะครับ ส่วนมากจะเดินมาเป็นหลักสิบนะครับที่ผ่านมานะครับนะครับ ก็จะเข้าอยู่ที่หลักหน่วยก็จะมีอยู่ที่งวดหนึ่งนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่สองหกหลังจากนั้นก็วิ่งมา เข้าหลักสิบหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาล่ะครับงวดที่ผ่านมาผลลัพธ์ออกอะไรนะครับ แปดเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า งวดนี้ก็วิ่งเข้ามาเป็นหลักหน่วยอีกแล้วพี่น้อง ออกแปดเจ็ดใช่ไหมครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับพี่น้องเห็นครับ กลับมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับพี่น้อง แล้วงวดที่จะถึงนี้ล่ะครับพี่น้องเขาจะได้เด่นตัวไหนกัน ของสูตรนี้นะครับก็สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดรวดนะครับพี่น้องยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรนี้นะครับพี่น้อง ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูได้นะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับก็ลองมาดูครับไม่ต้องพูดมากแล้วครับพี่น้อง มามาลุ้นกันเลยพี่น้องที่ไปที่มาของสูตรนี้นะครับมาย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งพี่น้อง ว่าที่เขาเดินเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะได้ตัวเลขแบบไหนกันนะครับเรามาดูครับงวดแรกนะครับที่เขาเดินเข้ามานะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้สามกับเก้านะครับพี่น้องได้สามกับเก้าผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่เก้า หนึ่งนะครับเลขเก้าก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับผ่านในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกของสูตรนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับได้ศูนย์กับหกนะครับพี่น้องได้ศูนย์กับหก ผลก็ออกที่สอง หกพี่น้องงวดนี้นะครับก็เลขหกก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สองนะครับพี่น้อง พี่น้องลองดูทางเดินตัวเลขนะครับเห็นครับนี่เขาจะเข้ามา ทางนี้หมดเลยนะครับมาหลักหน่วยนี้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมาสะดุดมาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็มากลับมาเดิน แถวนี้ใหม่นะครับแถวหลักหน่วยนี้นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินที่อยู่ที่หลักสิบอีกนะครับ นะครับ ทางเดินของเขานะครับ ตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณนะครับ เขาจะเดินมาแบบนี้ประมาณหกงวดแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็กลับมาเดินเป็นหลักสิบ แล้วก็กลับมาเดินมาเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็มาเป็นหลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาจะ มาเลขเจ็ดใช่ไหมครับ มา มาลุ้นกันต่อพี่น้อง งวดที่สามได้เก้ากับห้าผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ ก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับ เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดที่สามพี่น้อง ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ แล้วก็ถัดมาได้ศูนย์กับหกนะครับพี่น้อง ได้ศูนย์กับหกผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ หกสาม เลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่พี่น้อง ก็ผ่านเป็นงวดที่สี่แล้วถัดมานะครับพี่น้อง ถัดมาได้เจ็ดกับสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่สามหนึ่งพี่น้อง เลขสามก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ห้าพี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้เก้ากับห้าพี่น้อง ได้เก้ากับห้าผลก็ออกที่ห้าแปด เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ หกนะครับพี่น้อง แล้วก็ถัดมาได้เจ็ดกับสามนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่เจ็ดเจ็ดงวดนี้มาเบิ้ลนะครับพี่น้อง ถือว่ามาหลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมาพี่น้อง ถัดมาได้ศูนย์กับหกนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณกันแล้วนะครับ ได้ศูนย์กับหก ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่แปดพี่น้อง เลขหกก็มาเข้าที่หลักสิบล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับ แล้วถัดมานี่เองนะครับ ถัดมานี่เองงวดที่ผ่านมานะครับ ได้เจ็ดกับสาม ได้เจ็ดกับสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่แปดเจ็ดใช่ไหมครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ไม่กี่วันนี้เองนะครับพี่น้อง ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่เก้าพี่น้อง แล้วงวดที่สิบนี้แหละครับพี่น้อง งวดที่สิบนี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ เขาจะ ออกตามที่เราคิดคำนวณ กันหรือเปล่านะครับ พี่น้องว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับ ผมก็คาดหวังว่าเขาน่าจะเดินต่อนะครับ เขายังไม่เหนื่อยหรอกครับพี่น้อง เข้า แปดเก้างวดเองนะครับ ยังไม่เหนื่อยหรอกครับ เขาสามารถเดินต่อได้นะครับ พี่น้อง ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ เราไม่ได้บังคับกันนะครับ พี่น้อง ทางช่องไทยพารวยนะครับ ไม่ดัง ไม่ได้บังคับกันนะครับ พี่น้อง ก็ลองมาลุ้นดูครับว่าพี่น้องว่าสูตรนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนสักนิดนึงครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาลุ้นกันดูครับว่าสูตรนี้ที่ไปที่มาเขาจะได้เด่นตัวไหนกันผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องนะครับสูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาเก้างวดรวดแล้วนะครับพี่น้องได้แค่สองตัวพี่น้อง ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับเห็นไหมครับ มาลุ้นกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับพี่น้อง ก็ท่านไหนที่ไม่ได้ ทำงานหรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็นะครับเห็นช่องไทย พารวยออกคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับก็ยินดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องไทย พารวยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ลุ้นเลยครับพี่น้องมา ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเป็นสูตรนี้นะครับได้แค่สองตัวนะครับมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เจ็ดกับสามพี่น้อง ได้เจ็ดกับสามใช่ไหมครับ เดี๋ยวขยายหน้ากล้องอีกสักนิดหนึ่งครับอ่าเพื่อจะได้เห็นตัวเลข ใหญ่ๆหน่อยนะครับนะครับได้เจ็ดกับสามงวดที่ผ่านมานะครับผลลัพธ์ก็ออกเลยนะครับ แปดเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า แปดเจ็ดก็จะมาเข้าอยู่ตัวนี้พี่น้อง เข้าอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่า ได้แล้ว มา ผมก็จะมาใช้ตำแหน่งเดิมพี่น้องเดี๋ยวขยาย กล้องลงไป เพื่อจะได้เห็นตัวเลขครบนะครับพี่น้อง อ่า ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ใช้ตำแหน่งรางวัล ที่หนึ่งนะครับหกตัวนี้นะครับ แล้วก็สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างแล้วก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้องเลขท้ายสามตัวนะครับที่เราเขียนไว้เลขท้ายสามตัวนะครับผมจะใช้ตำแหน่งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขหน้านะครับที่เราเขียนเลขหน้าสามตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะใช้สองตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ เลขท้ายสองตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่ง หกตัวนี้นะครับนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับรางวัลที่หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้านะครับพี่น้อง แล้วก็แปด เก้าแล้วก็แปดนะครับสองตัวล่างก็ออกอยู่ที่แปด เจ็ดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ แปด เจ็ดแล้วก็ อ่าไม่ใช่ดิพี่น้อง ขอโทษขอโทษพี่น้องผมจะใช้ตำแหน่งนี้พี่น้อง ใช้ตำแหน่งนี้พี่น้อง เลขหน้าสามตัวนะครับใช้ตำแหน่งที่หนึ่งนี้นะครับ สี่สี่เก้านะครับสี่สี่เก้าตัวนี้นะครับ สี่ สี่ เก้านะครับพี่น้อง แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกตำแหน่งจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับที่เราเขียนไว้ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับครั้งที่สองนี้นะครับหกเก้าศูนย์นะครับพี่น้องผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ หก เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขหน้านะครับพี่น้องหน้า ผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับหน้าคอหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนั่นแหละพี่น้อง หน้าข้อหนึ่ง อันนี้ก็ หน้าข้อหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ทอคอสองหรือว่าเลขท้ายครั้งที่สองพี่น้องครับ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สอง คอคอสองนะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับพี่น้องอ่า จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็บวกสองคงที่ทุกครั้งเลยนะครับพี่น้องก็จะใช้ตำแหน่ง รางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างแล้วก็เลขหน้าสามตัว ครั้งที่หนึ่งนะครับพี่น้องเออ ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เลขท้ายนะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับทคสองครับผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ มามาลุ้นเลยว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละครับ อ่า อ่า จะใช้ตำแหน่ง หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งพี่น้อง แล้วก็หลักสิบล่างนะครับก็คือเลขแปดก็บวกกันสามครั้งตามขีดเลยพี่น้อง เราไม่หวงสูตรครับพี่น้องสามารถแคปสูตรไว้ดูได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลขท้ายนะครับเลขท้ายครั้งที่สองนะครับใช้หลักหน่วยบวกกันสามครั้งนะครับตามขีดเลยครับขีดสามครั้งครับพี่น้อง แล้วก็บวกสองคงที่เลยนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับวิธีคิดวิธีคำนวณของเขานะครับ เห็นไหมครับ เออ มามันลุ้นเลยพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลากันนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาเผื่อพี่น้องท่านไหนที่ได้ออกไปทำงานนะครับ ก็จะได้มองเห็นนะครับ อ่าหลักแสนบวกกันสองครั้งก็สี่บวกสี่ก็ได้แปดพี่น้อง อันนี้ก็หลักสิบ สองตัวล่างนะครับบวกกันสามครั้งสามแปดยี่สิบสี่ก็วางเลขสี่ไว้พี่น้องอ่า อันนี้ก็ หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวนะครับเอ้ยเลขท้ายสามตัวนะครับท้ายนะครับ ก็หลักหน่วยก็บวกกันสามครั้งก็ได้เลขศูนย์นั่นแหละครับพี่น้องอ่า ได้อยู่ประมาณนี้นะครับว่า งวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะมาลุ้นเลยพี่น้อง นะมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้อง แปดบวกสี่นะครับแปด แปดบวกสี่ได้เท่าไหร่พี่น้องสิบสองนะครับวางเลขสองไว้ สองบวกสี่ได้หกนะครับ หกบวกศูนย์ก็ได้หกพี่น้อง แล้วก็หกบวกสองนะครับหกบวกสองก็ได้เลขแปดพี่น้องได้เลขแปดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้องอ่า เลขแปดจะเหลือหรือเปล่าเนาะวันนี้ เดี๋ยว มานะครับ มาทวนกันอีกรอบพี่น้องเพื่อเผื่อตัวเลขนะครับเผื่อตัวเลขถูกต้องนะครับ เพื่อตัวเลข ถูกต้องนะครับพี่น้องมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับพี่น้องมาทวนกันอีกรอบช่วยกันนะครับพี่น้องช่วยกันมาทวนกันนะครับมาบวกลบคูณหารด้วยกันพี่น้อง ทำไปด้วยกันพี่น้องนะครับผิดถูกก็นะครับก็ทักท้วงกันมานะครับพร้อมสามารถแก้ไขปัญหาให้ ทันทีนะครับพี่น้อง มาแปดบวกสองได้สิบสองใช่ไหมครับแปดบวกสี่ได้สิบสองสิพี่น้องงงแล้วเนี่ยพี่น้อง แปดบวกสี่ได้สิบสองนะครับ ก็วางเลขสองไว้นะครับสองบวกสี่ได้หกนะครับ หกบวกศูนย์นะครับ หกบวกศูนย์ก็ได้หกพี่น้องใช่ไหมครับ แล้วก็หกบวกสองที่ก็จะได้แปดอ่าได้เลขแปดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ถูกต้องของตัวเลขแล้วนะครับพี่น้อง ถูกต้องนะครับแล้วก็บวกหกคงที่พี่น้อง แปดบวกหกได้สิบสี่ใช่ไหมครับได้สิบสี่ก็วางเลขสี่เป็นตัวเด่นตัวที่สองนะครับใช้หลักหน่วยมานะครับพี่น้อง แปดบวกหกได้สิบสี่นะครับก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขสี่นะครับอ่าได้สองตัวแล้วพี่น้องอ่า ได้ตัวเลขสองตัวได้เด่นสองตัวนี้พี่น้องจะมาตัวไหนกันล่ะครับพี่น้องเขาจะเดิน ต่ออีกหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า ตัวเลขของกองฉลากเขายังไม่ออกนะครับพี่น้องนะครับ จะเป็นงวดที่สิบนะครับถ้าเขาเดินต่อนะครับพี่น้อง ได้แปดกับสี่ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้องแปดกับสี่นะครับพี่น้อง อ่าจะมาตัวไหนกันพี่น้อง พี่น้องรักชอบตัวไหนกันพี่น้อง ลองดูนะครับ นะครับได้แปดกับสี่นะครับเด่นงวดนี้นะครับจะเป็นงวดที่สิบหรือเปล่านะครับที่เขาจะเดินเข้าต่อนะครับจะเป็นงวดที่สิบหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับต่างคนต่างเดากันพี่น้อง พี่น้องเดาผมก็เดาเหมือนกันพี่น้องแต่พอดีผมมีสูตรนะครับ มีสูตร นะครับคิดคำนวณก็จะได้เลขสองตัวนี้แหละพี่น้องแปดกับสี่นะครับได้เด่นนะครับเขาจะมาตัวไหนกันนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสองตัวนี้นะครับ ก็อื่นใดก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องไทยพารวยก็ ชื่นชอบแบบช่องไทยพารวยนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่กดแชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กดแชร์ออกไปกันนะครับ เผื่อพี่น้องท่านอื่นเขาจะได้มองเห็นนะครับ ก็ได้เปิดค่าการ เข้าถึงหรือว่าเปิดค่าการมองเห็นทางช่องผมด้วยนะครับ พี่น้องช่องไทยพารวยนะครับ ก็มีพี่น้องนะที่เข้ามาสนับสนุนเรียกว่า มาติดตามรับชมกันนะครับ ก็ถึงได้มีช่องนี้นะครับ พี่น้องช่องไทยพารวยก็ คิดค้นหาสูตรใหม่ๆ สูตรดีๆนะครับ เด่นๆก็มาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบตัวเลขเหมือนๆกันนะครับ พี่น้อง ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยกดติดตามให้นะครับ ก็กรุณาก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปถึงกันนะครับ ท่านไหนที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ผมได้ลงคลิปก็ได้เผยแพร่ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พี่น้องได้กดติดตาม หรือว่าเข้ามาติดตามรับชมทางช่องไทยพารวยนะครับ ไม่มีพี่น้องก็จะไม่มีช่องนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะครับ พี่น้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เข้ามา ติดตามรับชมทางช่องไทยพารวยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้อง ที่ไม่ลืมกันนะครับ ที่ เข้ามาสนับสนุนหรือว่ามา ติดตามรับชมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนั่นแหละครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ